ห้า บทเรียนจากการเทรดที่ผมได้เรียนรู้ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วมันสำคัญมากครับ ถ้าคุณอยากจะไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก เทรดเดอร์ที่เก่งเนี่ยไม่ใช่เทรดเดอร์ที่ไม่เคยแพ้เลยครับ แต่เมื่อแพ้แล้วเนี่ยเราต้องยอมแพ้ให้เป็นด้วยครับ เพราะต้องบอกตามตรงนะครับว่าถ้าเรายิ่งเทรดเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เรายิ่งมีโอกาสไปเจอจุดที่ผิดพลาดมากเท่านั้นครับ ถ้าการเทรดทั้งหมดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือความเก่งครับ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นความโชคดี แต่ถ้าอยากจะสำเร็จในการเทรดคุณจะต้องมี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้ครับ และเป็นข้อที่จะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในชีวิต แล้วอยากที่จะสำเร็จล้วนจะต้องมีสิ่งสิ่งนี้กันทั้งนั้นครับ สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง TURK LIFE TRADE นะครับผมเติร์กนะครับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่ผมจะมาสรุปบทเรียนที่สำคัญสำคัญเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาทั้งปีในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับซึ่งจริงๆผมต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันมีมากกว่า ห้า ข้อครับแต่ในวันนี้ผมขอคัดเลือกมา ห้า ข้อที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากถ้าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางนี้และอยากจะไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก นะครับก่อนจะไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจแล้วเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปหรือความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาแบ่งปันกันทุกสัปดาห์เลยนะครับข้อที่หนึ่งครับเราไม่จำเป็นต้องชนะตลาดแต่เราแค่ต้องอยู่รอดในตลาดนี้ให้ได้ครับข้อนี้เนี่ยคือ mindset ที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเพราะบนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับต่อให้เทคนิคที่เราใช้มันจะแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันก็ยังมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดได้ครับถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะครับเราจะให้ความสำคัญกับการ เอ็ม เอ็ม หรือ Money Management การบริหารเงินและการเดินเงินที่ดีครับเพราะถ้าเราทำเรื่องนี้ให้ดีตั้งแต่แรกเนี่ยต่อให้เราเจอจุดที่มันผิดพลาดนะครับพอร์ตเราก็จะไม่ล้างแน่นอนครับเพราะเรารู้ดีว่าโอกาสในการทำกำไรในเทคนิคของเราเนี่ยมันมีมากกว่าครับแต่ส่วนใหญ่ครับเรามักจะทุ่มเงินฝืนเทรดในช่วงเวลา สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นครับที่มันไม่สามารถใช้กับเทคนิคของเราได้จนทำให้เราเนี่ยพอร์ตล้างเกลี้ยงไปเลยครับเพราะฉะนั้นครับเทรดเดอร์ที่เก่งเนี่ยไม่ใช่เทรดเดอร์ที่ไม่เคยแพ้เลยครับแต่เมื่อแพ้แล้วเนี่ยเราต้องยอมแพ้ให้เป็นด้วยครับเพื่อหยุดความเสียหายที่มันอาจจะเกิดขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้ครับข้อที่สองครับการตั้งเป้าหมายในการเทรดการตั้งเป้าหมายเนี่ยครับมันจะช่วยลดโอกาสให้เราไปเจอจุดที่มันจะผิดพลาดมากที่สุดแล้วครับเพราะต้องบอกตามตรงนะครับว่าถ้าเรายิ่งเทรดเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เรายิ่งมีโอกาสไปเจอจุดที่ผิดพลาดมากเท่านั้นครับและการตั้งเป้าหมายในการเทรดเนี่ยมันจะช่วยควบคุมตัวเราไม่ให้เทรดมากเกินไปครับช่วยลดโอกาสไปเจอในจุดที่กราฟเนี่ยมันอาจจะใช้กับเทคนิคของเราไม่ได้ด้วยนะครับข้อที่สามครับอย่าเพิ่งเสียเงินลงเรียนคอร์สแพงๆครับต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวล้วนๆนะครับเพราะจากประสบการณ์ของผมเนี่ยเราเก็บเงินตรงนั้นเอาไว้ฝึกเทรดเองเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าครับเพราะบางทีประสบการณ์เนี่ยมันก็หาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับแต่ก่อนจะเทรดจริงผมก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าเราจะต้องมีความรู้ก่อนที่จะนำเงินจริงลงไปเทรดนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยความรู้ฟรีมันมีเยอะมากครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเรียนรู้จากของฟรีให้มากพอก่อนครับเช่นการอ่านหนังสือ หรือการดูคลิปศึกษาจากช่อง YouTube ครับซึ่งช่องผมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้เข้ามาเรียนรู้ได้ฟรีครับแล้วก็สามารถฝึกเทรดตามได้เลยครับแต่ถ้าใครนะครับดูแล้วยังไม่เข้าใจครับยังจับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ยตอนนี้ผมก็มีกลุ่มเรียนฟรีแล้วนะครับที่จะมีคลาสสอนพื้นฐานมือใหม่ครับแล้วก็มีคลาสเทคนิคลับเจาะลึกเทคนิคเทรดสำหรับมือเก่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆจะได้เข้าเรียนผ่านการเข้าไลฟ์สดครับที่ก็จะมีการเทรดทำกำไรไปพร้อมๆกันกับโค้ชนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงครับของคนที่เขาเก่งกว่าก็จะช่วยให้มือใหม่หรือเราเนี่ยเริ่มต้นเทรดทำกำไรได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าใครสนใจรับสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆครับเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับแล้วก็ทักหามินที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้เพื่อขอรับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีได้เลยนะครับพอเราเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าตัวเราเนี่ยยังขาดอะไรอยู่แล้วเราครับค่อยไปเสียเงินลงเรียนเพิ่มเติมในเรื่องนั้นๆก็ยังไม่เสียหายอะไรนะครับข้อที่สี่ครับถ้าการเทรดทั้งหมดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือความเก่งครับส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นความโชคดีแต่ถ้าอยากจะสำเร็จในการเทรดคุณจะต้องมี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้ครับซึ่ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้คือการไม่ยอมแพ้ครับเพราะต้องบอกตามตรงครับว่าการเทรดเนี่ยมันมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมชาติครับถ้าคุณเป็นนักเทรดเนี่ยคุณจะต้องเจอกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างแน่นอนครับแต่เมื่อคุณล้มแล้วเนี่ยคุณจะต้องลุกให้ได้ด้วยครับและพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมครับเพื่อที่เราจะได้ไม่กลับไปล้มในจุดเดิมๆที่เราเคยผิดพลาดมาแล้วครับข้อที่ห้าครับข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายครับและเป็นข้อที่จะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในชีวิตแล้วอยากที่จะสำเร็จล้วนจะต้องมีสิ่งสิ่งนี้กันทั้งนั้นครับซึ่งนั่นก็คือวินัยนั่นเองครับวินัยเนี่ยไม่ใช่ชื่อคนนะครับแต่มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับเพราะวินัยคือการที่คุณเนี่ยสามารถบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากที่จะทำครับแต่เป็นสิ่งที่ตัวคุณรู้ดีว่ามันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณในวันนี้และในอนาคตข้างหน้าและรู้ไหมครับว่าต่อให้ตัวคุณรู้ดีครับว่าอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำครับแต่ถ้าคุณเนี่ยไม่สามารถมีวินัยในการควบคุมตัวเองความรู้เหล่านั้นมันก็จะเปล่าประโยชน์อยู่ดีครับและนี่ครับคือห้าข้อที่ผมได้เรียนรู้จากในปี สองพันยี่สิบห้า ครับและผมก็คิดว่ามันสำคัญมากๆที่เราจะเอาไปใช้ต่อในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับผมก็หวังว่าในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากในห้าข้อนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีข้ออื่นๆข้อไหนเพิ่มเติมเนี่ยหรือถ้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ครับผมฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดความรู้หรือคลิปดีๆแบบนี้ครับที่ผมจะนำมาแบ่งปันกันทุกสัปดาห์เลยครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ